ครอบครัวเป็นครอบครัวครับ
ให้ดวงดาวช่วยคอยนำทาง อยากจะเดินทางสักที ดาวนำทางให้ทีให้ฉันเดินเจอจุดหมายปลายทางอยากจะเจอใคร สักที ดาวนำทางให้ที แล้วเธอก็รู้ว่าจะเป็นดาวหรือไป ถ้าเป็นจริงช่วยหน่อยพาฉันไปเจอสักที
สวัสดีพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ โอ้ ชาวหาดใหญ่นี่ยังแรงดีไม่มีตกเหมือนเดิม เคยมาเจอกันทีไรก็จะเป็นแบบนี้กันตลอดนะฮะ
แน่
เมื่อกี้ก็จะเจอญาติๆผมมาแล้ว เมื่อกี้ที่มาเป็นครอบครัวเลย เอามาบูชากันด้วยนะครับ
อะไรอะครับ
เป็นผมเท่าที่มองดูเนี่ย
ไม้จันทร์เหรอครับ
ดอกไม้จันทร์จะเอามาทำอะไรล่ะ เขาแต่ก็ดูก็เหมือนได้เอามาบูชาเราจริงๆนะครับเท่าหลังเอาทองเปลวด้วยแล้วกันนะฮะ
ถึงคิดซะว่าปิดลูกนิมิต
แม่ ก็อยากจะสมัครเป็นครอบครัวแพนด้านะครับก็ เออ วันนี้นี่ทุกคนนี่ได้ข่าวว่านอกจากที่จะมาร่วมสนุกกันแล้วนี่จะก็ยังได้ร่วมกันทำบุญนะ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็เหมือนกับส่งแรงเสริมให้กับน้องๆที่เรียนดีแล้วก็จะออกมา